5 ธันวาวันชาติและวันพ่อ เรานั้นหนอนึกถึงพ่อกว่าสิ่งไหน เรายังรักคิดถึงพ่อสุดอาลัย พ่อจากไปสุดหัวใจมิลืมเลือน
สวัสดีค่ะเด็กๆ ก่อนที่เด็กๆได้ฟังไปนั้น เป็นการระลึกถึงพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องหน่วยวันพ่อแห่งชาติกันนะคะ เราจะไปทราบถึงจุดประสงค์กันก่อนเลยค่ะ
ข้อที่ 1 เด็กๆมีความกตัญญูรู้คุณระลึกคุณของผู้มีพระคุณต่อพ่อ
ข้อที่ 2 เด็กๆสามารถบอกชื่อดอกไม้ บอกสี ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวันพ่อได้ค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปพบกับครูตุ่นกันเลยค่ะ
วันพ่อแห่งชาติ ตรงกับวันที่ 5 เดือนธันวาคมของทุกๆปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพล อดุลยเดช บรมนาถบพิตร มหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 ค่ะ ซึ่งเป็นวันเกิดของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ แต่เมื่อท่านได้สวรรคต เมื่อวันที่ 13 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2559 ค่ะ จึงกำหนดให้วันที่ 5 เดือนธันวาคมของทุกๆปี เป็นวันชาติไทยค่ะ สัญลักษณ์วันพ่อแห่งชาติก็คือ ดอกพุทธรักษาค่ะ ดอกพุทธรักษาหมายถึง ให้มีแต่ความสงบสุขร่มเย็น และสีเหลือง ก็เป็นสีประจำวันเกิดของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ซึ่งการมอบดอกพุทธรักษาให้กับคุณพ่อนะคะ ก็เปรียบเสมือนกับการบอกความรัก ความเคารพ บูชาพ่อ ผู้ที่สร้างความสงบสุขร่มเย็น ให้แก่ครอบครัวกิจกรรมที่ควรปฏิบัติในวันพ่อแห่งชาติก็คือ ประชาชนร่วมกันสวมใส่เสื้อสีเหลือง ทำบุญใส่บาตร ถวายพระพร แสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านค่ะ ต่อไปเด็กๆก็จะทราบถึงการปฏิบัติตนต่อคุณพ่อ อย่างไร ก็ไปพบกับคุณครูประตินเลยนะคะ
คุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่ก็อยากให้เด็กๆเป็นเด็กดีนะคะ การเป็นเด็กดีนั้นไม่ยากเลยค่ะเด็กๆ ข้อที่หนึ่งเด็กๆจะต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ข้อที่สองเด็กๆจะต้องตั้งใจเรียนหนังสือค่ะ ข้อที่สามเด็กๆจะต้องรู้จักช่วยเหลือตนเองในกิจวัตรประจำวัน เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่นะคะ และข้อที่ 4 เด็กๆจะต้องช่วยเหลืองานบ้านให้เหมาะสมกับวัยของตนเองค่ะ เพื่อเป็นการทำกิจกรรมร่วมกันภายในครอบครัวนะคะเด็กๆ นอกจากการเป็นเด็กดีแล้ว เด็กๆสามารถแสดงความรักต่อคุณพ่อ โดยการไหว้ การกอด การหอม และบอกรักคุณพ่อค่ะ หรือเด็กๆบางคนอาจจะมีการ์ดอวยพรสวยๆ มอบให้คุณพ่อค่ะ ซึ่งการแสดงความรักเหล่านี้จริงๆแล้วเด็กๆไม่จำเป็นจะต้องแสดงความรักเฉพาะในวันพ่อนะคะ เด็กๆสามารถแสดงความรักให้คุณพ่อทุกวันเลยค่ะ สำหรับวันนี้ คุณครูทั้งสามท่านก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ